คดีนี้ไปดูนักพนันกับการหนีสุดจิตสุดใจ รอดไหมไปดู
ผมร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลคลองตันแจ้งมีเหตุลักลอบเล่นการพนันลุงคนหนึ่งอายุหกสิบกว่าแล้ววิ่งออกหลังบ้านเลยเข้าป่า
โอ้โหคุณลุงเป็นนักพนันวิ่งหนีตำรวจมาครับเฮ้ยโอ้โหลุงแก่แล้วนะเนี่ยจะไหวเหรอ
หยุดหยุด
หยุดหยุดโอ้โหเฮ้ยวิ่งไวด้วยนะ นั่นนะเฮ้ยโอ้โหแก่แต่แข็งแรงนะเฮ้ย สุดยอดเลยลุง น้ำ
เฮ้ยหยุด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 
เอาเฮ้ยแกบอกให้ตำรวจเขาหยุดทำไม
น้ำข้างหน้ามันโดดไม่ได้น้ำมันตื้นแล้วก็มีโขดหินด้วย
อ้าวตายแล้วโขดหินเหรอแล้วลุงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงลุงลุงจะโดดจะโดดน้ำข้างหน้ามีโขดหิน
เออ เออเออห้ามเร็ว
อย่าโดด
เฮ้ย
ห้ามแกเร็ว
อย่ามาหลอกข้าเลยหลอกคนแก่เหรอไม่สำเร็จหรอก
เอาไม่เชื่อด้วย
ข้าโดดลงไปเนี่ยข้าก็รอดแล้ว bye bye
bye bye ด้วยอย่าอย่าลุงอย่านั่นโดดแล้ว
ไปแล้วเว้ย
โอ้ยโอ้โห หักหักแหลกอะไรหักได้ก็หักครับอะไรแหลกบ้างวะเนี่ย
โอ้ยจะช่วยด้วยโอ้ยจืดเลยบอกโอ้ยอ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้ โอ้โห โอ้ยจืดโอ้ขาขา
โอ้โหเลือดโอ้โห
โอ้ยมีเลือดไหลด้วยอ่าเลือดไหลด้วยให้ไวให้ไวจะตายแล้วโอ้ยขาหักโอ้ยมีเลือดไหลขา
อ่ะ
ลุงลุงแก่แล้วช่วยด้วยลุงลุงแก่แล้วช่วยด้วย
อ้าว โอ้โห
โอ้ขา
โอ้ยลุงเพิ่งจะมาแก่เมื่อกี้ยังแข็งแรงอยู่เลยโอ้ยคนแก่เนี่ยนะเออใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังเจ็บคราวนี้หายดื้อแน่แต่ขาแตกว่ะ
กลับมาอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้น ตรงนั้นมีแอ่งกระทะเป็นเหวเลยตำรวจก็เอะใจก็หยุด พอหยุดปั๊บลุงไม่หยุดลุงไม่หยุดปั๊บก็บุ๊บหายลงไปเลยปรากฏว่า เราก็ไปชะโงกดู ลุงนอนแน่นิ่งอยู่ข้างล่าง ก็ช่วยกันไปประคองอุ้มขึ้นมาถ้าลุงบอกให้หยุดก็ไม่หยุดจะหนีเอาตัวรอดอย่างเดียวเลย
ก็เขาเตือนแล้วว่ามันโดดไม่ได้ก็ไม่เชื่อเขาคนแก่เป็นงี้ตลอดเลยดื้อ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกฉลองศิลาย้อยรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.คลองตันเจ้าของเรื่องลุงโดดลงน้ำตื้น